อ้าวเราถ่ายกันวิดีโอ วันนี้เราพายูโรมาเที่ยวบางแสนนะครับ
อ้าว
แล้วก็
ยูโร bye bye เลย
เลยไปส่งย่านะครับ
ไหนลูก
เปิดโรงเรียนแล้ว วันนี้พามาเที่ยว
เออดูยูริ bye bye ด้วย
พามาเที่ยวนะ
เออ bye จุ๊บจุ๊บด้วย
bye bye พามาเที่ยวทะเลก่อนกลับไปเรียนหนังสือที่ชลบุรีกับย่า
จุ๊บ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  ดูยูโรหันหา bye bye เหมือนน้องนี่ bye bye
bye bye เหรอ
ไม่สนก็ได้
bye bye เหรอ
ไหนยูโร bye bye ดิดูหันไปทางนี้ bye bye
ทำไมหนูจะไปทางนู้น
ทางนี้ หาไปไป
ตามครับ ไปไหนล่ะ
เออ
ป้าหนูน้องน้อง
ไปไหนล่ะยูโร
ฮะ
เที่ยวไหน อย่าไปโดนแมงกะพรุนนะ
อะไรไม่โดนหรอก
เนี่ยแมงกะพรุน คันนะ
มันมีอันนั้นมากัดพ่อ
อืม
มันมีอันนั้นมากัดพ่อแน่
เหรอ
เอา
หืม หืมอยู่นี่มองไง อยู่นี่ bye เหรอ
ว่า
bye bye เหรอ bye bye เหรออันนี้ทางนี้สว่างกว่าอันนี้สว่างกว่า bye bye เหรอ bye bye ท้องฟ้า อืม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  bye bye